สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับบังดุลคนขายรถไถนะครับพบเจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับจัดส่งนะครับ New Holland TT 3.50 พัทนะครับหรือ New Holland 50 แรงม้านะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่าผมไปส่ง New Holland TT 3.50 คันนี้ที่ไหนกัน ไปครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอา รถนะครับ New Holland นะครับ TT 3.50 พัทนะครับ50 แรงม้าคันนี้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปส่งรถให้ลูกค้าก็ติดตามชมกันครับว่าผมไปส่งรถที่ไหนนะครับไปครับ ผมตอนนี้ผมบังดุลคนขายรถไถนะครับก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้านะครับ ที่หมู่ 4นะครับตำบลทองหลางนะครับอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพื่อส่งมอบนะครับ New Holland TT นะครับ 3.50 พัด50 แรงม้านะครับคันนี้ให้กับ คุณจุไรรัตน์ จันฉายนะครับ หรือว่าให้มาส่งรถให้ป้าน้อยนะครับกับลุงแหลม ไปครับเดี๋ยวเราไปส่งรถให้ลูกค้ากันไปครับ ก่อนที่จะไปส่งรถกันนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถ ไถนะครับหรือรถแทรกเตอร์ไว้ใช้ สนใจ New Holland นะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับก็ให้นึกถึงผมบังดุลคนขายรถไถนะครับสนใจหรือติดต่อสอบถามสั่งซื้อนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไปครับเดี๋ยวไปส่งรถให้ลูกค้ากัน
สวัสดีครับ
ก็ได้เอารถลง ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเซ็นเอกสารนิดหน่อยครับ แล้วก็ อธิบายการใช้ให้ลูกค้าก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไปครับ
ไงว่ามันยืมแทนลุงแหม่มอ่ะ
เลยครับ
ตัวใหญ่ดีอ่ะ ยืมแทนลุงแหม่มนี่ใหญ่ดี
ตรงนี้คือเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังตรงนี้เราตรงนี้จะเป็น low high low ช้า high เร็วครับเกียร์หลักเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เกียร์หลัก control ใบมีดนะครับ แล้วก็ control หลังนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงเดี๋ยวพี่จะบอกครับ ตอนนี้คันเร่งมือครับเนาะ สอง เกียร์สองอย่างนี้ต้องอยู่ให้ ว่างถ้าไม่ว่างมันจะสตาร์ทไม่ติดครับ น้ำมันใช้น้ำมัน B7 อย่างเดียวน้ำมันดีเซลนะครับ ลิตรเอาตัวนี้ติด จะเห็นตัวแดงๆนะครับ ปุ่มกดครับ มันจะมีรอบบอก
มะกอ
เสร็จปุ๊บเบรกครับ
ก็สอนที่บ้านเลย
เบรกเราดึงขึ้น
รอบสังกะสี
ดึงขึ้นครับ แล้วขวา ล็อกมันก็จะล็อกเบรกครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ผมครับ
สำหรับท่านใดที่ออกรถนิวฮอลแลนด์นะครับกับผมวันนี้นะครับลุ้นโชคใหญ่ได้เลยนะครับ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ส่งมอบ รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับTT 3.50 นะครับ50 แรงม้าให้คุณจุไรรัตน์นะครับจันฉายเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วครับก่อนจากลาคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รถ แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ก็ให้นึกถึงผมครับบังดุลคนขายรถไถนะครับฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับบังดุลคนขายรถไถครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับว่าผมจะไปส่งมอบรถที่ไหนครับวันนี้ กลับโชว์รูมกันครับ